สวัสดีตอนเช้านะครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับสรุปเหรียญสำหรับวันที่ สี่ สามถึงสี่ สิงหาคม สิบ ลำดับแรกนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับผม จีนนะครับ ประเทศจีนยังนำโด่งนำโด่งมา สองสาม วันแล้วแหละ มี สิบหก เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดงนะครับ รวม สามสิบเจ็ด เหรียญ ตามขึ้นมาด้วยสหรัฐอเมริกานะครับ หล่นไปที่สี่ แค่วันเดียวก็ขึ้นมาอันดับที่สอง จอขึ้น จอที่จะขึ้นอันดับที่หนึ่ง อยู่เนืองๆแล้วแหละตอนนี้ เนื่องจากว่าว่ายน้ำเนี่ยต้องไป ต้องไปไล่ล่ากับจีนอีกนะเนาะ มี สิบสี่ เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน ยี่สิบสาม เหรียญทองแดงนะครับ รวม หกสิบเอ็ด เหรียญ จริง เมื่อข่าวเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ประเทศสหรัฐเนี่ย จำนวนคะแนนรวมตั้งแต่มีโอลิมปิกมาเนี่ยโอ้ สามพัน กว่าเหรียญละ สามพัน กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีชาติใด ไล่แซงได้นะครับ ก็ก็ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผม อืม เยอะเกินนะครับ อันดับที่สามนะครับ เจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับ สิบสอง เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สิบห้า เหรียญทองแดงนะครับ มีคะแนนรวมอยู่ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ออสเตรเลียนะครับ สิบสอง เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันดับที่ห้านะครับ สหราชอาณาจักรนะครับ สิบ เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดงนะครับ รวม สามสิบสาม เหรียญนะครับ ตามมาด้วยเกาหลีใต้นะครับ เก้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แปด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ตามมาด้วยอิตาลีนะครับ หก เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดงนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญ ตามมาด้วยอันดับที่เก้านะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ หก เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ สิบสี่ เหรียญ อันดับที่สิบนะครับ แคนาดานะครับ สี่ เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ สิบห้า เหรียญ ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถหาได้อยู่ที่ช่องลิงก์คำว่าอธิบายนะครับ แอดแปะลิงก์ไว้นะครับ มีหลายชาตินะครับ ที่ได้เหรียญ ทยอยกันได้เหรียญขึ้นมานะครับ ทีมชาติไทยของเราก็ยืนยันการันตี ได้ได้หนึ่งเหรียญทองแดงจาก นักมวยนะครับที่จะเข้าไปฟัดกับ ที่มีข่าวกับ เอ่อ อะไรโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ครับที่ ที่ยืนยันว่าเออยังไงก็ต้องเป็นเพศหญิงนะครับของแอลจีเรียนะครับต้องไปฟัดกันในรอบรองชนะเลิศแหมก็ช่วยเชียร์นะครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แอดก็รอเทควันโด อยู่ แล้วก็รอมวยชายอยู่ก็คาดว่าที่สำคัญนะครับ แบดมินตันนะครับอาจมีเซอร์ไพรส์ครับเข้าไปชิงเหรียญ ถ้าหากว่าชนะรอบรองชนะเลิศก็จะได้เหรียญ เหรียญ เหรียญเงินแน่ๆอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับส่งกำลังเชียร์กำลังใจเชียร์ไปหาทัพนักกีฬาไทยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับสวัสดีครับ